เบิ่งพี่น้อง รออยู่ข้างหน้า <laughs> รู้ว่าเจ๊สิไปรออยู่ข้างหน้า เอ้าแบอย่าขวางทางอย่าขวางอย่าขวาง ไปแล้วเจ๊จะออกไปข้างนอก
Hm? Ich bin wieder Deutsch für hm? Verstehst du Deutsch? Hm? Verstehst du Deutsch? Hm? Verstehst du Deutsch? Hm? Hm. Hm. Hm? Hm. Hm? Hm. Hm. <laughs> Schüchtern, ne? Hm? Ein bisschen schüchtern, ne? Hm? Der ist ein bisschen schüchtern, ne? Hm. Hm? Ja, juckt. Hm? Juckt, juckt, juckt. Das hier doch. Das ist so bescheuert. Oder? Ja, hat geschimpft.
เบิ่งพี่น้อง <laughs> ห่วงผู้ใดมาวอบแวบบ่ได้เด้นี่
Ja.
กัดเลยเด้นี่เบิ่งทรงน่ะผู้ใดสิมานั่นพวกเจ้บ่ได้เบิ่งทรงน่ะเนาะ สงสัยสิกัดเลยว่ะ <laughs> เบิ่งแล้วเนื้อแดงแม่กัดเลย ใครมาไม่รู้เรื่องอ่ะ กัดอย่างเดียว <laughs> โอ้ยเป็นตะเลี่ยงแท้ หืมก็เป็นตะเลี่ยงไว้แท้โอ้ย โอ้โอ้โอ้
So ein Braver.
<laughs>